ยอหัตถา กราบบูชา ปู่มุนจลี
สวัสดีค่ะนาคาพารวยนะคะ เดี๋ยวมาพบกับแนวทางสิงคโปร์แล้วก็อินเดียอียิปต์ประจำวันที่ 28 เดือน 4 63 นะคะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตย้อนผลของเมื่อวานนะคะ ว่านาคาพารวยมีผลงานอะไรบ้างนะคะ ลองดูนะคะ หุ้นสิงคโปร์นะคะ ผลมันออก 940 กับ 24 นะคะ ตรงนี้ไม่เข้าตัวเด่นเจาะเน้นตัวกันไม่เข้านะคะ ต่อไปหุ้นอินเดียนะคะ มันออก 308 กับ 86 นะคะตรงนี้ก็ไม่เข้าเหมือนกันนะคะ ทั้งเด่นทั้งเจาะเน้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ หุ้นอียิปต์นะคะ ออก 600 กับ 24 นะคะ ตรงนี้ ไม่เข้าเหมือนกันนะคะ เมื่อวานนี้หลุดแทบหมดเลยนะคะ หุ้นสิงคโปร์อินเดียแล้วก็อียิปต์นะคะ เดี๋ยวลองมาดูเจาะรวมมิตรนะคะ ส่วนเจาะรวมมิตรเมื่อวานนี้นะคะ เข้าเด่น 6 นะคะ ตัวเดียวนะคะ รู้สึกว่าเข้าเด่น 6 เพียงตัวเดียวนะคะ แต่ถ้าใครมาเล่นช่องนี้นะคะ แนวเลขไล่นะคะ จะได้เลข 6 ไปนะคะ จะได้ตัว 68 นะคะ 86 ของหุ้นอินเดียนะคะ ตรงนี้ก็ โอเค ได้แค่ 668 ของหุ้นอินเดียนะคะ ก็แสดงความดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่เล่นช่องเจาะรวมมิตรนะคะ ต่อไปก็เดี๋ยวมาดูนะคะ วันที่ 28 นะคะ ว่าสิงคโปร์ อินเดีย อียิปต์นะคะ จะมาสถิติตัวไหนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนิดนึงนะคะ พอดีทำเสร็จเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ แต่ค่อยๆลงนะคะ เพราะว่ามันเยอะนะคะ เดี๋ยวลองมาดูนะคะ หุ้นสิงคโปร์เช้านี้นะคะ วันที่ 28 เดือน 4 นะคะ สิงคโปร์นะคะ เด่น 1 เด่น 2 เด่น 3 นะคะ เจาะเน้น 1 2 1 3 2 3 นะคะ หุ้นอย่าลืมมองตัวกัน 3 ตัวตรงแนวเลขใกล้เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปหุ้นอินเดียนะคะ เด่น 9 เด่น 0 เด่น 1 นะคะ เจาะเน้น 90 19 10 นะคะ ตรงนี้นะคะ อย่าลืมมองตัวกัน 3 ตัวตรงแล้วก็แนวเลขไล่นะคะ ต่อไปหุ้นอียิปต์นะคะ เด่น 1 เด่น 2 เด่น 3 นะคะ เจาะเน้น 1 2 1 3 2 3 นะคะ อย่าลืมมองตัวกัน 3 ตัวตรงแล้วก็ตัวแนวเลขไล่นะคะ ต่อไปเจาะรวมมิตรนะคะ มีเด่น 1 2 3 นะคะ 5 นะคะ อย่าลืมมองตัวเจาะเน้นตัวกัน 3 ตัวตรง แล้วก็ตัวแนวเลขไล่นะคะ ตรงนี้นะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ค่อยๆสังเกตสถิติดูนะคะ ตรงนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ รวยๆกับหุ้นสิงคโปร์ อินเดียและอียิปต์นะคะ ยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะ ยังไงวันนี้ขอบพระคุณค่ะ